ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 68 ลาวพัฒนาออก 248 994ครับเลขล่างก็ออก 89เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังได๋เนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะกับเซียนหนองหาน นี่นะครับ วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 พี่น้อง 8 กับ 9 มานำกัน ทั้งสองตัว ครับแต่ว่าเพิ่นไปเรียนให้ที่ 8 2 8 3 8 4นะพี่น้องเนาะลอง 92 93 94 นะครับ
รู้แล้วรู้แล้วตารู้แล้ว
ครับ 94 เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้มานำกันล่างพี่น้อง 89เนาะพี่น้อง ครับบ่คิดว่าจะมานำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็มาแล้วพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ
มันคือได้กินเนาะเห็นหมอกหลายล่างกับมาว่า อาจารย์บ้านจะมาเห็นแล้วเนาะ บวกเลขว่า
ลบเลข
ลบ
เด็กเลยแนวตั้ง
เที่ยงลบ
ชัดบ่พี่น้อง
ลบอีหลี
วันศุกร์
ยายเอาหัวตาราง
ได้
ไปลง
หาลบ10ได้
ใส่หัว
หาลบ10
ใส่เสียง5 ลบ 10 เหลือ 5 เท่ากับ 5
บ่มีคำตอบ
ผู้วางตอบ ผู้เฮ็ดต้องไหน
คู่ให้คิดด้วย หาลบ5หาลบ10
เหลือ 5บ่มีบ่มีลบมาลบมา
3ลบ7 4ลบ9
เหลือ 5 เหลือลบ
4ลบ10
เหลือ 6
6ลบ10 6ลบ 6
ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหาน
2ลบ6 8ลบ3
368
368
เหลือ 5
5ลบ
เหลือ 4
7ลบ 1ลบ7
1ลบ 7ก็เหลือ 6
บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง
5 ลบ
5ลบ 7ก็เหลือ 5 บอก
ไม่เบิ่งนี่ช่วยอ่านพออ่านอยู่โรงเรียนแบบโคตรยากเลย
ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ
O N E 1 1 T W O 2
เก่งแต่ว่าภาษา
ครับชุดวินนี่พี่น้องเด้อ
ขายชุดออกมาอันเด็กเรื่องมากนะ
4
ขายชุด เป็นจะไม่ใช่ดี
5
บ่มีเข้าใจบ่บ่มีน้องบ่มี
6
เจ้าบอกว่าบ่มี
น้อง ที่ลูกถอดออกขายชุด
4 5 6 9 0นะครับ
แต่ว่าร้านมากวนกับเขา
มาจากไหน
น่าจะมันจะบ้านไปแม่ไปซื้อมา
เอาชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ด้วยพี่น้องเด้อ
มีจง
7 4
มันรู้สึก
7 5
มาตอนไหน เหรอ มันรู้สึกจะดี กู เงินสีหายนี่ล่ะ
7 6นะครับ
ตอน กูนั้นอะตอนนอนฟังอยู่เลยแบบหายเลย
หลัก 8พี่น้อง
ตอนนี้
8 4
มึงจำได้บ่ ไผ ยังเกาะไผโง่ยังไงน่ะ
8 5 นะครับ
โคตรตลกเลย เพิ่นถึงเขาเอิ้นว่าหยัง
ครับกันเบิ้ลพี่น้องกันเบิ้ลกันเป่า
บอกว่าบ่มีเงินอยู่ที่ห้างเนาะ
7 7 8 8นะครับ
เพิ่นให้เพิ่นบอก ผู้ที่ไปมือนี้เพิ่นบอกว่าเออบ่รู้กัน
ขนมพ่อ
บางคนได้3 4 ทุ่ม อะไร บางคนได้3 ทุ่มบางคนได้2ทุ่ม
ครับกันเบิ้ลอย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันศุกร์เพื่อเป่าเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวพี่น้อง8 8 4 885 784นะครับ
เลยบอ
ครับเลข
ไผก็ มู่บ่สอน วิชาภาษา
เพิ่นบ่เด่นให้ได้พี่น้องเด้อเพิ่นบ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาก็ถือว่า เลขห้าหางพี่น้อง ครับ กับกันเบิดน้ำอีก2นะครับ ชัดเจนพี่น้องเนาะ เอามักสอบแสดงก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มใจเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหนองหานลาวพัฒนา28กุมภาพันธ์2568นะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่าง7กับ8วิน4 5 6 9 0พี่น้อง ครับจับคู่แตก74 75 76 84 85ครับเบิ้ล2 7 7 8 8พี่น้อง ครับเลข3ตัวก็ตามนี้แล้วพี่น้องนี่ นะครับเนาะ ครับ เอา ขอให้ปังๆนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม